เฮ้ยหวัดดีตัวเอง จำได้ไหมใครนี่ วันนี้ก็อยากจะมาบอกถึงความรู้สึก ที่มีให้นะ ตลอดเวลาสองเดือนที่คบกันมา คือมีความรู้สึกดีนะ ตอนแรกๆเราอาจจะยังแบบ ไม่ชิน ไม่คุ้นกัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า สี่ปีที่เป็นเพื่อนกันมาเราจะได้มาเป็นแฟนกัน ตอนสองเดือน ก่อนที่ จะปิดเทอม ความรู้สึกก็คือ ก็ดีอ่ะ ดีมากเลย รู้สึกรัก รู้สึกคิดถึง รู้สึกห่วง รู้สึกทุกๆอย่างที่ คนที่เป็นแฟนเขาควรจะรู้สึกกัน ไม่รู้นะเว้ยว่าคนอื่นจะคิดยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะคิดยังไง แต่เขาอ่ะ อยากดูแลตัวเองว่ะ อยากดูแลจน ไปถึง จนแก่จนเฒ่าเลย พูดยากว่ะ แต่แล้ววันหนึ่งเราสองคนก็ได้มาเจอ ได้มาเจอกัน แล้วก็ได้มาทำความรู้จักกัน แล้วก็ได้มา ทำอะไรร่วมๆกัน สิ่งที่เขาอยากฝันไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาชอบตัวเอง อาจจะเป็นเวลาที่สั้น ถึงสั้นมากที่เขา บางคนไม่สามารถพูดคำว่ารักได้อะแต่เขาก็คืออยากดูแลตัวเองว่ะ อยากจับมือ อยากไปไหนมาไหนด้วยกัน อยากไปเที่ยวด้วยกัน จำได้ว่ามีแผนที่เราจะไปด้วยกันตอนปิดเทอม ตอนจบปีห้า ไม่รู้ว่าจะไปไหนกันดี แต่มีหลายที่เหลือเกิน ก่อนหน้านี้ก็เคย เคยลังเลนะว่าเราจะรักกันได้ไปถึง วันไหน เราจะรักกันได้นานไหม แต่ตอนนี้ เขารู้แล้วว่าเออเขารักตัวเองมาก รักที่สุดเลย แล้วก็จะไม่นอกใจด้วย สิ่งที่เคยผ่านมา อดีต ของทุกคน อดีตของเรา ทุกคนเคยมีอดีตกันทั้งนั้น ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจอดีต ขอสัญญานะว่าจะรักแค่ตัวเองคนเดียว แล้วก็จะรักตลอดไป จะรักหมด ลมหายใจ จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะหมดไปเลย ทำไมเหรอที่กล้าพูดว่าจะรักหมดลมหายใจสุดท้ายจนกว่าจะหมดลมหายใจสุดท้าย ไม่รู้ดิเพราะว่าโตแล้วมั้ง ก็เลยไม่อยากคบใครเล่นๆน่ะ หรืออีกอย่างอาจจะ แก่ไปกว่านี้อาจจะอายุมากกว่านี้ กลัวมีคนเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไงก็รักตัวเองนะ Happy Birthday เขาไม่ได้มีอะไรให้หรอกมีแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำ ด้วยใจ ทำด้วยความรู้สึก ทำด้วยสมองอันน้อยนิด <laughs> ที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ รักตัวเองนะ รักจริงหวังแต่งนะนี่ บ๊ายบาย